โบว์ เมลดาสุดแกร่งออกมาปลอบแฟนคลับ ฮึบไว้นะทุกคน มีรักก็มีเลิก ปิดฉากคู่รักนักแสดงระหว่างนางเอกสาวโบว์ เมลดากับพระเอกหนุ่มมิกค์ ทองระย้า ที่ทั้งคู่นั้นได้ออกมายอมรับผ่านทางโซเชียลว่าได้จบความสัมพันธ์กันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เนื่องจากทัศนคติและมุมมองความคิดที่มองไม่เหมือนกัน และฝ่ายชายยืนยันว่าไม่มีเรื่องมือที่สามมาเกี่ยวข้องแต่อย่างใด ล่าสุดสาวโบได้โพสต์ไอจีอีกครั้ง พร้อมกับมีข้อความว่า ฮึบฮึบนะทุกคน มันเป็นเรื่องปกตินะ มีรักก็มีเลิก เป็นเพื่อน เป็นพี่ที่ดีต่อกันและกัน ท่ามกลางเพื่อนพี่น้องในวงการบันเทิง และแฟนๆที่ติดตามก็เข้ามาแสดงความคิดเห็นชื่นชม พร้อมกับให้กำลังใจเป็นจำนวนมาก อาทิเก่งมาก รักรักรัก น่ารักเกินเรื่องเกินราวไปมาก มีออร่าความเปล่งประกายแบบหัวใจระยิบระยับ น้องถึงกับต้องมาปลอบแฟนคลับแล้วว่า น้องก็สู้ๆนะคะ เป็นต้น และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆ อย่าลืมกดติดตามค่ะ